บอกเลยว่าตลาดที่นี่สินค้าดีมีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกนะฮะอาหารก็อร่อยด้วย นะครับฝากไปถึงแขกผู้เกียรตินะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารมานั่งทานที่นี่ได้เลยนะครับยังพอมีที่ว่างอยู่นะฮะความมันก็จะเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีรุ่นใหญ่เข้ามา สร้างความสนุกสนานบนเวทีแห่งนี้นะครับ อ่ะมาถึงทีม คนมีเสน่ห์กันบ้างนะฮะ <laughs> แค่หน้าตานักมือกีตาร์เนี่ย ร้องนำด้วยนะครับไม่ใช่เล่นกีตาร์อย่างเดียวนะฮะวันนี้เขาจะมาโชว์ความสามารถ เป็นนักร้องด้วยแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมาร์คเลยครับ มือกีตาร์ตัวสีเหลืองนะครับ มาพร้อมกับพี่ชายสุดหล่อของเขาครับน้องมิวครับมือกีตาร์ตัวสีดำนะครับ แล้วก็ น้องบอสนะครับ ส่วนมือเบสน้องอูครับ แล้วก็มือกลองเล็กพริกขี้หนูของเราก็คือน้องฟาเดล นะครับ คนนี้อยู่กับครูมานานแล้วครับ <laughs> ครับผม อยู่ประมาณน่าจะเข้าปีที่2แล้วนะฮะสำหรับน้องฟาเดลนะฮะ ครับ เจ้าหน้าที่อยู่ไหนฮะเจ้าหน้าที่ควบคุมเสียง ครับไม่เช็คโอเค โอเคครับทีมนี้พร้อมแล้วมอบหน้าที่ให้กับ ทีมคนมีเสน่ห์ครับ ร้องเอง
เธอ
เล่นด้วยร้องด้วย
โอ้แม่งามคำ ต้องเป็นหญิงโสภณาสองปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี เธอเป็นอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่ได้ทำทั้งแขนก็จะไม่ใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องของตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรได้ช่างให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาแยกนอกแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ว่าเธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่โดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วข้างในเธอน่ารักตอนที่พูดจาลึกซึ้งจะเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์ก็สมดุลเห็นภาพลวงเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเอ่ย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ทำไมทำไมทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแข็งแรงเพราะอะไรขาโตทำไม น้ำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมน้ำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งดูยิ่งมี
เสน่ห์ขอบคุณมากครับ สุดยอดมากเลยนะฮะโอ้โหเล่นด้วยร้องด้วยทำหน้าที่ได้ดีขนาดนี้ไม่ตกแล้วนะครับ ประจำที่เลยครับประจำที่เลยนะฮะรีบจับจองที่นั่งด่วนเลยนะครับ ไม่ตกครับไม่ตกฮะ แค่หยอกๆนั่นเองนะ <laughs> ครับเชื่อว่าฟ้าฝนคงเป็นใจให้กับเราวันนี้นะครับไปกันเรื่อยๆนะฮะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะโอเคเอาเดินลงเลยก็ไปถ่ายภาพสวยๆนะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อ่ะน้องมาร์คไปเลยลูก โอเค ทีมต่อไป นะครับ ทีมนี้มันแน่นอนเล่นเหมือนประกวดเลยนะโอเคนะ ทุกคนนะครับเล่นเหมือนประกวดทุกอย่างเลยนะครับ โดดเลยโดดได้โดดเลยนะครับ